มีแรงเลย
ปอ ลากทั่ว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 
นี่ลูก ลากข้างบนนี่ลูกเดี๋ยวมันจะไหลมาข้างล่างนี่เลยลูก นี่เลยข้างบนนี่ลูก
ของแรกเลยเดี๋ยวพี่
เออคนละถังเอา
ได้แล้วได้แล้วมา
ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้เนี่ย
กลางขึ้นมาอีก
วนวนลูกวน
พี่มนต์เมื่อกี้ไฟแช็กอยู่ ลุงเล็ก ไฟแช็กอยู่ไหน
หลุม อันนี้หลุมสิบห้าสิบสองฮะสิบห้าทับสิบสอง หลุม เรากง
ทำดิโฟ
เออนี่นี่ดูคนเป็นดูคนเป็น ฝึกมึงนี่ยังเด็กไม่รู้เรื่อง
เก่งเว้ย
ทำสิครับ
ขอให้อากงเย็นๆนะให้ลูกหลานเย็นๆรวยๆ หมดเลยหมดเลย เดี๋ยวเอาไว้ล้างมือสัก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 ถ้วยพอ
ไม่เหลือเหลือยังเหลือเหลือไว้นะ
เยอะแยะเหลือ
ล้างหน้าด้วย
ใส่รองเท้าดิ
มึงเหลืออยู่ตั้งเยอะแล้วมึงก็เอาน้ำเปล่าใส่สิจะขออะไรอ่ะ
อากงอาม่า
ไม่เอา
อากงอากงชื่ออะไร
เบาหวานขึ้น
อากงเนี่ย
เออชื่ออะไร
ชื่อ ใกล้ชิง
ไก่ชิง
เออใกล้ชิง
อากงใกล้ชิงอาม่าใช้งอ
น้ำกินน้ำกุลอะไร
ฮะ
แช่อึง
แต่อึง
เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นใบหนึ่งแล้ว
อีไปสมังเอียอีอีชอบไปใกล้ชิง ไอ้ยงมึงชอบติดตัว
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวอีกอีกที่เราไม่ต้องมีน้ำ
ไปไปเขาเขาเอาอีกสองถัง
ไปเอาเอา อ๋อเขาจับไว้ให้แล้วเหรอ
น้ำมัน
เมื่อเช้าซื้อมากล้วยหอมยังไม่ดำเลยข้างๆมันดำได้ไงไม่รู้
ดำแดด
อ้าวแล้วกล้วยหอมเราหวีหนึ่งลงไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
เดี๋ยวไป
ไม่เอา
ไป
เออ
ป๋ากล้วยหอมเราหวีหนึ่ง
ในรถนะมันอยู่ที่ตัวนั่งอ่ะเออแล้วตัวก็มาพูด <laughs> มาอยู่ข้างหลังฉันก็ไม่รู้
อยู่หน้าตรงที่นั่งไง หวีเดียวมีสองหวีเอามาลงมาหวีแล้วยังเหลืออีกหวีไม่ใช่เหรอแล้ว
เออแปลลงมา
ไอ้ทวงก็ไม่หิ้วลงมามึงก็ยืนทำอะไรอ่ะ นี่ไงยายกล้วยใครเนี่ย ไหน
อ้าว
ดีลูกแค่
ใส่เลยใส่เลย
เอามาแล้วก็ไหว้เลยสิลูก
ตอนนี้ก็รดน้ำรดท่าเรียบร้อยแล้วฮะ น้ำแล้วรดน้ำแล้ว
โอ้ยนี่ผีใหญ่ด้วย
สุสาน สุสานกลางแห่ กลางแห่เหรอกลางแห่หรือเปล่า
บางแห่บางใหญ่ร้อยยี่
สองหวีร้อยเจ็ดสิบเอง
ซื้อที่ไหน
สุสานกลางแห่
โอเพียนเหรอเนี่ย
ศรีราชาอ่างบางพระ
ไปเร็วรวยรวยทุกคนอ่ะ
อะไร มันจบไปแล้ว
เออ เดี๋ยวเอามาให้ว่าหน่อยเลย หิวน้ำนะ
โอ้นึกว่าม้าไม่หิวเนี่ย
โอ้
ไม่ใครสนใจม้าเลย
หิว ให้นี่กินก่อนนะ
ให้กินน้ำแข็งเปล่าก็แล้วกัน
เอ้ยน้ำไม่มี
ไม่มีนะหมด
เขาจะเอาโค้กมาเทโค้กให้เขาหน่อย
เอาน้ำเปล่าก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้
งง เอาไหมแก้วไหม
นะ น้ำเปล่าก็ได้แหม
ม้าน้อยใจ ให้กินน้ำเปล่า
น้ำเปล่ายี่ห้ออ่ะหมอจะอาตีอ่ะ
ตัวนอครัวช้าครัวเหลือแล้วเหนียวเสียค่าตี
ที่ใครเยอะยังจะยังจะยังจะ
จะซาซาถั่วบิ๊กบิ๊กนะไม่ใช่นี่เกี้ย
ที่ยังไม่เจ๊เดี๋ยวอีที่นึกไปอ่ะ我这没呀。我睡脑回的。
ไอ้มันนี้
นี่งงจับวัวหวยแล้วนะ
สามกว่าเยอะไปต้องสองกว่า
ห้อยโฟอ่ะ
ต้องสองกว่ามั่ง
โอ้สองกว่า
สามกว่าเยอะไป ต้องสองกว่ากว่าหน่อย
นี่จำไม่ได้ขายอะไร
ขายอะไร
ขายอะไร
เขาบอกว่ามาไม่แก่
ขายอะไรก็ขายอะไร
ก็ไม่จำไม่ได้
ไอ้ไอ้นี่มันขายตัวหนังสือ เนี่ยมันขายมันขายตัวหนังสือ
ขายตัวเลขขายตัวเลข
เออขายตัวหนังสือ
จำไม่ได้
ลูกลูกน้องเล็กไง
อะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ก็จำไม่ได้ยังไง
จำเหลนไม่ได้แล้วจำหลานเหลนมันหลาน
เสามาหัวจำไม่ได้แล้วเขาแก่แล้ว
เออจำไม่ได้แล้ว
สวยด้วยเห็นป่ะ
อืม
เออ
หรือกับอาม่าเท่าไร
อาม่าอาม่าอาม่าจำไม่ค่อยได้แล้วฮะ
จำไม่ก็ได้
เออ
มีอีกคนหนึ่งพี่ไงไม่มาเฟิร์สอะ
อืม
อ๋อ
เฟิร์สอีกคนหนึ่งไม่มาไงนี่พัด
อืม
เนี่ย ก่อนนี่เล็กๆก็รู้อ่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เป็นสาวแล้วจำไม่ได้
นู่นไอ้คนหลังมันจำมันได้ไหมคนหลังมันน่ะ
จำแล้ว
จำได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว
จบเลย
จบเลย นะ
ไป
มันจะบวชจะบวชได้อยู่แล้วยังจำไม่ได้เลยว่าไงกันเนี่ย
ไม่เคยไปเลย
เออจำน้ำพัวได้ไหม ฮะ ฮะ โฟ
อาพอจำได้เนี่ยมาบ่อยมึงเจอกันบ่อยจำได้
เออโฟอะไรโฟอะไร
ตัวอะไร
เออโฟอะไร
ที่พอ น้องไอ้อะจำได้ไปบ่อย
อ่าจำไม่แว่นจำไม่แว่นได้คนเดียวเว้ย
น้ำ โบราณเขาจะเกะที่ผมจะไม่ใกล้
เออ ว่าลืมซื้ออะไร
เด็กลาวเด็กลาว
ลืมซื้อเป็ด
พี่เสียสละมาให้น้องนั่งกลางแดด
ใช่ ลืมซื้อเป็ดในโรงเรียนเทพศิรินทร์ ลืม
อะไรเป็ดสามที่ร้อยมีแล้วมี
สามร้อย
<laughs> มีแตะกว่าเออ
สี่สิบ เป็ดย่างอ่ะสามร้อยสี่สิบ
เออ
ใช่ ลืม
ป้าเจียเกียมไปแล้วกันนะ
อาม่าเจ๊เกี้ยมน่ะเจ๊เกี้ยมช่วยปึงห่อเรา
นี่
แต่บี บีมึงเอามาหมูกรอบนี่
สุสานกังแห่
ประมาณนี้เท่าไหร่วะเนี่ย หลายร้อยนะ นี่จำมากไม่ได้มากจำได้
วันนี้ก็เป็นวันร่วมสุดท้ายแล้วฮะ
น้องช่วยกูได้ซื้อเราไปเชื่อ
รองสุดท้าย คนไปหมดแล้ว
แต่แค่เนี้ย
เออผีเปาไง
เออพ่อลูกเราเดี๋ยวนี้ก็เป็นแล้ว
รู้ไหมจำได้ไหม นี่ นี่กรอบแล้ว เจ๊ไปซื้อชูชัง
ชุดหนึ่งน้องตีก็ซื้อมาแล้วชุดหนึ่ง
ไปซื้อที่ไหนเยาวราชเหรอ
เอวาร่านั่นงั้นน่ะ
ไอ้นี่เนี่ย
เมื่อคืน
ข้างร้านทองเนี่ย
เมื่อคืนทำ
ขาเซ้งอ่ะ
อ๋อ
ทำกับข้าวอย่างเดียวเป็นลมเลยฮะ
เราจริงแสง
เป็นลม
วงเช่นต้องเกี่ยวกับบอก
งั้นเลยเหรอ
อืม เป็นลมเลย นะแค่หลอดจะเป็นลมตามด้วย
ลงหลายแล้วนะไม่ต้องเก่งนะ
แสดงว่าตั้งใจมากเนี่ย
เมื่อเลี้ยงมึงเยอะแล้ว อีช่วยอ่ะช่วยจะยังหนอสาวหัวเองนะเนี่ย
หนอนี่หนอนี่
หนอนี่นะเออนี่ต้องเลี้ยงไปไหนก็ตามไป
งูจับซา
แล้วจะยังอยู่ไหน
งูจับงูจับงู
งูจับงู
เออ
อ๋อเห็นไหมอีเชื่อโถ
รถติดมาเลยออกมา
ไม่ไม่ติดเท่าไหร่
ติดจะตาย
ติด
ติดตรง
แค่แถวบ้านเราแหละ
หน้าบ้านเมือง รถจันวิ่งเร็ว
เหลือแต่
ให้รู้ว่าเหยียบ เหยียบเหมือนกันร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
ไม่เสียวอยู่ห่อเสียวเก๊กซิม
ออกมาแล้วต้องงูจับบนนี้แล้วก็เสียอยู่นั่นน่ะ
เออ
ทำไมเร็วจัง
เสียปักติ๊กเสียติ๊กเลียวเพราะว่างูจับนี้เลียวไม่ใช่
มึงที่ยังตาย
เนี่ยอย่างอาหลีไง
เออ
อย่างเกียวไง
อีบ่อได้อ่ะไอ้นี่บ่อได้อ่ะ
ตีเลย
อย่างข้อเหลือ
เชง แม่งก็บ่อได้แต่ต้องเลย
บีบอก หมดแล้ว ตีเลย
ที่มา
เอาตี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 
มึงตีเลย
อ่าตอนนี้ก็จะลาแล้วครับ
อาหารอากงไปกินเป็นมงคล
อากงอ่ะช่างเชื่ออาสง ตรงเล็กๆอ่ะชอบตำไป
ดูเขาจับกันเป็นแถวเลยกลัวจะไม่ถึงกัน
เดี๋ยวไม่ได้กินกัน
คงกินอิ่มๆนะกับข้าวเยอะแยะเลย
เออเออเออ
เต็มไปหมดเลย
เออ
ตังหมด แบงค์อะไรอ่ะ
หมูกรอบ
ตังแบงค์อะไร
ด้วย ชื่อเรียกไงชิงนะ ที่สมือเรียกเรียก เอาเรื่องจะแย่แย่แย่
ลงไม่กวนไม่ขึ้นเลย
เก่งสุด
อีสวงมันกลัวไม่ได้ไงไปอยู่หน้าเลยเนี่ย
เขาเหลียว
นี่ไงนี่ไงหูเยอะแยะเลยห่อเหลียว ของสำคัญเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกระตังกระตึงปีนี้ไม่ถึงนะ
ไปอากงมา
ดีเลยดี เอาไปเลย พันนัด
ไปอากงอาม่าลอย
ลมไปทางไหนพี่เผาทางไหน
ลมมันไปทางนี้
เอาไอ้ไปเผา
นั่นแหละตรงนี้ตรงนั่นแหละอันไหนไม่ไม่ไม่ร้อนเออ
เดี๋ยวไปไหน
นั่งห่างๆ
เออ
ร้อนร้อน
มี iPhone ไหมอ่ะเผื่อจะได้ iPhone มั่ง
โอ้ย
แม่ มี iPhone ไหม มี iPhone ไหมเผื่อจะได้มั่ง มี iPhone ไหมเนี่ยเผื่อจะได้กับเขาว่า
ข้างเอาจุด เทียนต้นนี้
หากุญแจรถอ่ะ หารถให้แม่เปิดอยู่แล้ว
ต้องปิดตูดไม่ตูดไม่ไม่เย็นหรอกปิดตูดด้วย ปิดตูดลงไปหน่อย
เฮ้ยฝันของหูฟังที่บ้านพังหมดแล้วอ่ะ โอ้ที่บ้านก็พังเหมือนกันสายชาร์จด้วย
เอาจุดจุดอันนั้นก่อนที่ไอไอเออ อ่ะเอาเหยียบหมดแล้วมึงไงเหยียบหมดแล้ว
ไปใช้อยู่ที่พี่มนต์
ฝันโลภมากเนี่ยลาบจะหาย
เอาจุดก่อนยางก่อนจุดของนิ่มๆก่อน
มันเป็นอะไร
เนี่ยเอาเอาเอานี่ไปจุดก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเขาเรียกอะไรด่านเงินกระดาษท้องเนี่ย ตั้งตั้งไปสุ่มๆก่อนสิสุ่มๆก่อนเอาเหยียบหมดแล้วไอ้ไอ้หาม
พี่ปิ๊ง
เฮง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 เหลือเงินเหลือใช้
ไม่อยู่ฝั่ง
งานเลย
ได้ของแก้วเลยจำนะคะ
ไอเดี๋ยวปิว เดี๋ยวบินเข้าหน้า
พลังงานบางอย่าง
<laughs> แย่งกันมีแบตสำรองด้วยแย่งกัน
ขอแผ่นทองส่ง
แย่งกัน แย่งไอโฟนกันครับแย่งไอโฟนกัน เอสหกเปล่าเอสหกเอสหก
เอส อี เอส อี ไอโฟน ไอโฟนหกติดติดติดเฮ้ กงครับ ไม่หรอก
อันไหนที่ไหว้แล้วอย่าไปปนของไม่ไหว้นะเดี๋ยวจะไหว้ต่อ
ฮัลโหลเนี่ยโทรศัพท์แม่ แต่มันไม่มาบอกตรงนะ เราต้องทำการขอทางอ้อม
ของเองไอ้ของคนนี้ไอ้ของใช้
ใช้เป็นฝึกนะมึง ไอ้นี่ก็ฝึกดิ
ไม่ได้มัน ไอโฟนยังไม่ลงเลยนะ
เก็บไปใช้เอง
ใหญ่อันใหญ่โอ้โหหลวงอันใหญ่
เออ หลงเงินหลงทองอยู่ในนั้นบานเบียงน่ะ
แย่งกันแย่งกัน
เอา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 
จับต่อต่อกันสิจับต่อกัน
เอ้ยพ่อเบาๆฝั่งนึงไปเดี๋ยวก็โอ้บ๊ายบาย
เออ
เชียร์เชียร์เออ
ไอ้ตัวนะ
อ้าวใครเอาคนเผา
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยอยากนั่งแต่
มีอะไรอ่ะ
ไอ้นั่น
รับจังนะ
ไอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ เผือกกวนอ่ะ เผือกผัดอะ
เพื่อเพื่อ
ไอ้เผือกถ้าทำแบบเนี้ยมันต้องแช่ตู้เย็นใส่ฟิตแล้วให้มันเป็นไอ้วุ้นวุ้นๆอ่ะ อืมร้อนอะร้อนร้อนร้อนเสด็จญาติ เออเออนี่นี่นี่ ไม้มีไม้มี ปลูกเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวมันจีนเก็บ
เดี๋ยวให้บอกก่อนไปไหน
โป๊ะ บอกกับโป๊ะ
วางนี่เลยวางนี่เลย
ผลละลายน่ะ
จะละลายละสิ
ของเจ๊นั่นของเจ๊
ละลาหมดแล้ว